ทีนี้มาดู ตัวเรื่องการหมุนเนี่ยตั้งแต่ข้อ 91 นะครับ มีประมาณสัก 6-7 ข้อนะครับ ลองดูว่า มันออกอะไรมาบ้างนะครับ ลองดูข้อแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือตัวเรื่องของ การเคลื่อนที่แบบหมุน โจทย์บอกว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า นี่ ข้อ 91 นะครับ โจทย์บอกว่าจงพิจารณาข้อความต่อไปนี้มี 2 ข้อความ เอ้ย 3 ข้อความ มีถูกต้องกี่ข้อความ PAT 2นี่ชอบออกแบบนี้เนี่ย ประเด็น ลักษณะโจทย์แบบ PAT 2ชอบออกมาถามว่ามีกี่ข้อความนี่คือต้องพิจารณาข้อใดถูกอ่ะ ต้องแม่นนะครับ ดูข้อแรกก่อนก็ไก่ทรงกลมตัน ทรงกลมตันบอกแล้ว ทรงกลมเป็นตัวที่หมุนเป็นไง หมุนดีสุด หมุนได้ดีสุดก็คือ I มันเป็นไง I น้อยสุดเลย ถ้าเราเทียบหมายถึงว่าถ้าเราเทียบ shape เท่ากัน อย่าลืมว่า I เท่ากับเท่าไหร่ครับ K M R square เมื่อกี้บอกแล้ว K ที่ต้องจำได้มีอยู่ 3 ตัว K แรก K 0.4 K 2 K 0.5 K 3 K 1 ไอ K 0.4 เนี่ย K ของใคร ไอ K 0.4 เนี่ยคือ K ของ ทรงกลมนะครับ K 0.5 K ของใคร ทรงกระบอก กระบอกแบบไหนมี 2 แบบกระบอกตันนะครับ กับไม่งั้นก็เป็นจานนะครับ จานแบบจานแบนนะครับ ก็คือเหรียญ ถ้า K1 คือทรงกระบอก ทรงกระบอกอะไรครับ ทรงกระบอกกลวงนะครับ ทรงกระบอกกลวง แล้วก็หรือไม่ก็เป็นพวกอนุภาคต่างๆอันนี้มาดูโจทย์ข้อกอไก่ โจทย์ข้อกอไก่บอกไว้ว่า ทรงกลมตันกับทรงกลมกวง ที่มีมวลเท่ากัน รัศมีเท่ากัน กลิ้งโดยไม่ไถลก็คือหมุนนะครับ ด้วยอัตราเร็วก็เท่ากันนะครับ ทรงกลมตันจะมีพลังงานจลน์มากกว่าทรงกลมกวงเท่าไหร่ ทีนี้พลังงานจลน์เนี่ย จริงๆแล้วพลังงานจลน์ต้องพิจารณาอะไรบ้าง พลังงานจลน์เนี่ยมีทั้ง EK แล้วก็ E omega สำหรับข้อนี้ นะครับ แต่ EK เนี่ยมันเท่ากับ1ส่วน2 m v square ความเร็วเท่ากันจบ เพราะงั้น v เท่ากันแน่ มวลเป็นไง มวลเท่ากัน v เท่ากัน แสดงว่าข้อนี้ไม่ต้องไปพิจารณาเรื่องพลังงานจลน์เนื่องจากการเลื่อนนะครับ อันนี้คือพลังงานจลน์เนื่องจากการเลื่อนปกตินะครับ การเลื่อนตำแหน่งตามปกติ ไม่ต้องคิดเพราะเท่ากันแน่นอนและมวลเท่า v เท่า เหลือไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มาจากอะไรบ้าง1ส่วน2 i โอเมก้ากำลัง2ในเมื่อ v เท่า ถ้า v เท่าโอเมก้าคืออะไร v เท่ากับอะไรครับ โอเมก้า r เพราะฉะนั้นโอเมก้าก็คือ V ส่วน R V มันเท่ากัน R เท่าไหม R ก็เท่ากันเพราะฉะนั้นโอเมก้าก็เท่ากันเพราะฉะนั้นข้อนี้จะกินกันก็กินกันด้วยเรื่องของโมเมนต์ ความเฉื่อยที่เราอ่านมาเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ครับ เราสรุปว่าค่า K มีตามนี้แต่มันไม่มีทรงกลมนะครับไม่มีทรงกลมกวง ไม่มีทรงกลมกวงไม่ได้เตรียมมาด้วยแต่เราดูสิ ถ้าเป็นกระบอกตันกับกระบอกกวงอะไรกลิ้งดีกว่ากัน ก็คือ ตัวกระบอกตันกลิ้งดีกว่ากลิ้งดีกว่านี่ไม่ได้หมายความว่าโมเมนต์ความเฉื่อยมันเยอะโมเมนต์ความเฉื่อยมันน้อยเพราะฉะนั้นตัวกวงเลยครับ กวง I กวงต้องเป็นไง ก็จะต้องเป็นมากกว่า I ตันเสมอถ้าเป็น shape เดียวกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้แล้ว แสดงว่าใครพลังงานจลน์มากกว่ากัน ตัวที่ I มากก็ต้องมีพลังงานจลน์การหมุนมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นใคร I มากกว่า I กวงมากกว่านะครับ I กวงมากกว่าก็แสดงว่าพลังงานจลน์ของ ทรงกลมกวงมันมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นไงผิดไหม ผิดอันนี้มันอะไรมันตันมากกว่านะครับ มันต้อง I กวงเอ้ยไม่ใช่ I แล้วตอนนี้มันก็ต้องเป็นเท่ากับว่าเป็นพลังงานจลน์การหมุนตัวกวง ก็ต้องมากกว่าพลังงานจลน์ การหมุนของอะไรครับตัวที่มันตันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด ข้อไข่เมื่อผูกเชือก แขวนค้อนให้สมดุลในแนวระดับ ลบหน้าก่อน เมื่อผูกเชือกแขวนค้อนให้สมดุลในแนวระดับ แสดงว่า ตำแหน่งที่ผูกเชือกนั้นเป็นตำแหน่งที่มวลด้านซ้ายเท่ากับมวลด้าน ขวา เป็นยังไงก็คือ แขวนค้อนให้สมดุลตามค้อนนี่หน้าตาเป็นไงค้อนมันเป็นอย่างนี้นะ ลักษณะค้อนนี่น้ำหนักตรงนี้มากถูกไหมครับ M ฝั่งนี้ครับ M ซ้ายนะครับ กับ M ขวามันไม่เท่ากัน เพราะว่ามันมีหัวค้อนที่มันทำด้วยเหล็กตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักมันจะเทมาทางนี้มากกว่านะครับ เอาอ่านโจทย์ใหม่เมื่อผูกเชือกแขวนค้อนให้สมดุลในแนวระดับ แสดงว่าคำว่าสมดุลในแนวระดับก็คือเนี่ยผูกแล้วมันจะต้องไง ผูกแล้วมันจะต้องแบบ ไม่แกว่งไปมาก็คือซิกมาโมเมนต์เป็นศูนย์นะครับแสดงว่าตำแหน่งที่ผูกเชือกนั้นเป็นตำแหน่งที่ มวลทางด้านซ้ายเท่ากับมวลด้านขวาทีนี้มันจะสมดุลเนี่ยมันคือสมดุลโมเมนต์ข้อนี้จริงๆแล้วคือข้อนี้ไม่ใช่เรื่องการหมุน ซะทีเดียว การที่มันจะสมดุลได้คือมันสมดุลโมเมนต์ไม่ใช่มวลผิดตั้งแต่แรกแล้ว คำว่าสมดุลได้ก็คือโมเมนต์มันสมดุลข้อนี้ถ้าจะเอาถามให้ละเอียดต่อไปอีกมันควรจะเป็นไงครับ ถ้ามันสมดุลแล้วเราต้องรู้ด้วยว่า ฝั่งนี้น้ำหนักมาก ไอ้ฝั่งนี้น้ำหนักมาก m มันเยอะถูกไหมไอ้ฝั่งนี้มัน m น้อย ถ้าจะให้โมเมนต์มันสมดุลมันก็ต้องให้ระยะไอ้ตรงฝั่งมากมันน้อยเนี่ยต้องผูกตรงนี้ ให้ r ตรงนี้มันน้อยนะครับ r นี้มันน้อยให้ r ตรงนี้มันมากเวลามัน m คูณ r m ใหญ่คูณ r เล็กกับ m เล็กคูณ r ใหญ่มันถึงจะมีโอกาสที่จะเป็นไงครับ เท่ากันได้ตามหลักของแล้วครับ สมดุลโมเมนต์นะครับเพราะงั้นข้อนี้ถ้าจะถูกคือ มันสมดุลได้ก็คือโมเมนต์นะครับโมเมนต์เนี่ยมันเป็นไงครับ ผลรวมโมเมนต์มันเป็น0หรือโมเมนต์ทวน เท่ากับโมเมนต์ตามนั่นเองในระบบนั้นนะครับมันถึงจะเกิดสมดุลเพราะงั้นข้อนี้ก็ ผิดอีกข้อไก่ก็ผิดนะ เพราะงั้นมีโอกาสก็คือ ถูกหนึ่งข้อความกับไม่มีข้อถูกเลย ข้อคอควาย <coughs> ทุกตำแหน่งบนวัตถุหมุน มีอัตราเร็วเชิงมุมเท่ากัน วัตถุหมุนใน concept เลยก็คือถ้ามันหมุนแล้วเนี่ย ถ้ามันหมุนปุ๊บถ้าไม่หมุนเนี่ยถ้าไม่หมุน v เท่ากัน v ก็คือความเร็วเชิงเส้นเท่ากันทุกจุด แต่เมื่อใดที่มันหมุนปุ๊บ เป็นไงครับ พอมันหมุนปุ๊บ v เนี่ยไม่เท่าแล้ว v ไม่ได้เท่ากันนะครับแต่ v ตรงกลางอาจจะ reference ว่าเท่าแต่ตัวที่เท่าคือโอเมก้าเท่ากันอันนี้ concept ถ้ามันหมุนนะครับเพราะฉะนั้น ข้อคอควายถูกต้องเพราะฉะนั้นตอบข้อ 1 ก็คือถูกแค่1ข้อความนะครับ ผ่านนะครับ เอาต่อไปมาดูข้อ 92 นะครับ ข้อ 92 ตุลา52นะครับมีรูปมาให้ด้วย ข้อ 92 ว่าไง ข้อ 92 บอกว่า ดินน้ำมันก้อนหนึ่งมวล m ใหญ่นะ ถูกนำมาปั้นเป็นทรงกลม หลายๆลูกนะครับ คือเหมือนกับมวลมันมีอยู่แค่ m ใหญ่เนี่ยแต่ว่าเอามาเจียดออกใช่ไหมทุกข้อเนี่ยถ้ารวมกันแล้วนะครับ รวมกันก็ได้เท่ากับมวล m ใหญ่เท่าเดิมนะครับ จะทำลูกชิ้นนะ จะเสียบลูกชิ้น กำหนดให้แกนหมุนกึ่งกลางไม้เสียบ แกนหมุนผ่านกึ่งกลางไม้เสียบลูกชิ้นและตั้งฉากกับแกนไม้ไม่มีอะไร หลักๆก็คือรูปทรงการวางตำแหน่งของอนุภาคเป็นอย่างไร รูปในข้อใดมีโมเมนต์ความเฉื่อยสูงสุดโมเมนต์ความเฉื่อยคือ I ข้อนี้ถาม I อย่างเดียวเลย I คืออะไรครับ I ก็คือ K M R square นี่ถ้าเป็นรูปทรงเดียวแต่อย่าลืมว่าสูตรจริงๆมีอะไรครับ มีซิกมาด้วยนะครับสำหรับรูปทรงแบบนี้ครับให้เราถือว่าเป็นจุด จุดก็คือเป็นอนุภาค ครับตัวอนุภาคมีโมเมนต์ในตัวเองก็คือมันไม่ได้บอกรายละเอียดของ r มา เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิด r นะครับคิดที่ ตัว แต่ละตัวเป็นอนุภาคมันเลยนะครับแต่ r อาจจะต้องคิดละเอียดนิดนึงเหมือนกันนะสำหรับข้อ 1 กับข้อ2ลองดูข้อ 1 ข้อ 2 ก่อน ข้อ 1 ข้อ 2เนี่ยถ้าเป็นอย่างข้อ 1 นะครับโมเมนต์ความเฉื่อยก็จะเท่ากับ สำหรับตัวนี้ก่อนนะก็คือ m ส่วน 2 สูตรคือ mr square ถูกไหมแต่ว่ามวลมันเหลือครึ่งเดียวก็เป็น m ส่วน 2 สมมุติว่าแกนหมุนนี่ยาว r นะครับก็เป็น r square ไอ้ตัวเนี้ยอยู่ตรงข้ามไม่ได้หักล้างกันถ้าคิดโมเมนต์ความเฉื่อยก็ m ส่วน 2 r square k เท่ากับ 1 เพราะถือว่าเป็นอนุภาค เวลามา2ตัวนี้เวลาคิดปุ๊บก็เอามาบวกกันนะครับ สำหรับข้อ 1 แต่ถ้าข้อ 2 เนี่ยมันต้องคิดละเอียดนิดนึงก็คือมันเยื้องกัน แสดงว่าไอ้ตัวนี้ r ถ้าตัวนี้ r เล็กจะต้องน้อยกว่า r ใหญ่นะครับแสดงว่าข้อนี้จะเป็น m ส่วน 2 r square บวกกับอะไรครับ m ส่วน 2 r เล็ก square ซึ่งดูแล้วในเมื่อ r ตัวนี้บอกว่า r เล็กน้อยกว่า r ใหญ่แสดงว่าข้อ2ไหมครับ i ข้อ 2 ก็ต้องน้อยกว่า i ข้อที่ 1 เขาถามตัว ข้อใดมันสูงสุดเพราะฉะนั้นตอนนี้ข้อ 1 ชนะอยู่ต้องเอาไว้ก่อน ข้อนี้ไม่ใช่ละ ต่อไปข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 <coughs> ข้อ 3 ก็จะมาดูที่ตัวนี้เหมือนเดิม ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ mr กำลัง2 mr ใหญ่กำลัง2ส่วนตัวนี้ m ส่วน4นะครับ m ส่วน4ถ้าเป็นตัวนอก ก็จะเป็น m ส่วน4 r square แต่ถ้าเป็นตัวในเหมือนกันมองเป็น r เล็ก ก็จะเป็น mr square ส่วน4เรามามองพิจารณาดู มันก็คือบวกกันหมดนะครับมันก็คือบวกกันหมด ถ้าบวกกันหมดเนี่ยดูแล้วก็คือยังไงดีอะก็ถ้าตัวนี้นะครับถ้าตัวนี้เป็น r ใหญ่ ถ้าเป็น r ใหญ่เวลาบวกปุ๊บมันก็จะได้1ส่วน4บวก1ส่วน4บวก1ส่วน2มันก็จะเท่ากับข้อ1นะครับแต่ว่า r เล็กน้อยกว่า r ใหญ่ เพราะฉะนั้นข้อ3ก็จะต้องเป็นไง i 3ก็ต้องน้อยกว่า i 1อีกนะครับเพราะฉะนั้นข้อ1ชนะนะครับข้อ3ไม่ชนะ ส่วนข้อ4นะครับข้อ4ข้อ4มาดูน่าจะชนะไหมดูแล้ว ไม่น่าชนะหรอกเพราะว่าเนี่ยถ้าดูแล้วมันก็คือ1ส่วน4 1ส่วน4ถ้าชนะในจุดนี้ก็ต้องเต็มเต็ม r มันถึงมันไม่มีชนะมีแต่เท่ากันนะครับเพราะงั้นนี่ก็ มันก็จะน้อยกว่า ไอตัววงในเนี่ยมันใช้ r เล็กหมดนะครับ ยังไงก็จะต้องน้อยกว่าข้อ1นะครับ i 1เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าดูแล้วตอบข้อ1แล้วแน่นอนนะครับ i 1มีโมเมนต์ความเฉื่อยสูงสุดนะครับ เขียนนิดหนึ่งก็ได้ตอนนี้ก็จะเป็น m ส่วน4 r square นะครับบวกกับ m ส่วน4 r เล็ก square นะครับทั้งหมดคูณ2ครับ